มันค่อนข้างวิกฤตนะ
รุนแรงรุนแรงรุนแรง
<laughs> เออ
จนถึงตอนนี้นะครับเชื่อว่าในยุโรปเนี่ย
ครับ
ลีกต่างๆเนี่ยน่าจะแย่แล้วนะครับ
อืม
สำหรับที่อิตาลีนะครับคณะกรรมการโอลิมปิกอิตาลีก็มาประกาศยกเลิกการแข่งขันกีฬาทุกประเภท
ครับ
ทุกระดับทั่วประเทศอิตาลี
อืม
ให้เลื่อนออกไปจนถึงวันที่ 3 เมษายน
ครับ
ยกเว้นรายการที่สโมสรหรือว่าทีมชาติอิตาลีลงแข่งขันในระดับนานาชาติ เพื่อป้องกันไวรัสโควิด -19 แต่ทั้งนี้นะครับกัลโช่ซีเรียอาลีกสูงสุดของอิตาลีนะครับก็จะมีมาตรการในการเตะสนามปิดไปจนถึงวันที่ 3 เมษายนนะครับ
อืม
แต่ล่าสุด ช่วงเช้านี่เอง
อืม
ประกาศออกมาแล้ว
อืม
กัลโช่ก็เลื่อนลีก
คือมันต้องเลือก
เหมือนไทยลีกเลย
ใช่มันคืออย่างที่ผมคุยกับพี่บอลเมื่อวานไงผมมองว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันต้องเลื่อนแต่เมื่อวานมันต้องเลื่อนตั้งแต่วีคที่ผ่านมาแล้วผมมองว่านะคือเพราะว่าสถานการณ์ของอิตาลีเนี่ยมันเข้าขั้นวิกฤตกว่าไทยเยอะ
ภาพกระจายเสียงมีการนัดเข้าพบรัฐบาลหารือถึงการเตรียมการจัดการแข่งขันกีฬา
อืม
ที่ปิดสนามไม่ให้มีผู้ชมหากเกิดการแพร่ระบาดเลวร้ายกว่าเดิมจนถึงขั้น ห้ามให้ประชาชนอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มคือถ้าเกิดชุมนุมเกิน5คนเนี่ย
อืม
ก็จับเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> โอ้
อ๋อไม่ใช่ ก็ซึ่ง โอลิเวอร์ดาวเดนก็บอกว่าเวลานี้เราไม่ได้อยู่ในระดับที่จะต้องยกเลิกหรือว่าเลื่อนกิจกรรมอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีเหตุผลว่าทำไมประชาชนไม่ควรร่วมกิจกรรมเหล่านี้นะครับ
ย เออ ครับ เออ
มันยังเร็วเกินไปมากๆที่จะพูดถึงเรื่องดังกล่าวในขณะนี้
ครับ
แล้วก็ยืนยันว่าข้อแนะนำดังกล่าวอยู่ในพื้นฐานที่ พื้นฐานการรับฟังจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์นะครับนั่นเป็นเหตุผลที่ขอให้เจ้าหน้าที่การแพทย์ระดับสูงแจ้งกับบรรดาองค์กรทางด้านการกีฬาไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม อืม อืม
ว่าเราจะดำเนินหน้านะครับตามคำแนะนำอย่างต่อเนื่องนะครับก็
ครับ
สำหรับอังกฤษเนี่ยอย่างที่บอก
อืม
ที่ยุโรปเขาฟิลนี้
ครับ
คนป่วยเท่านั้นถึงจะใส่แมส
ปั้งแรกเนี่ยผมเข้าใจสไตล์ของชัดชัยละ ปั้งแรกเนี่ยคือพอโดนนับแล้วหนึ่งครั้งเนี่ย มันเหมือนกับว่าลุกเร็วก่อนลุกเร็วเพื่อหลอกอาการ อ่ะลุกเร็วเพื่อหลอกอาการก่อนพอมาโดนปั้งสองเนี่ยชัดเลย พอปั้งสองเนี่ยคือกรรมการเนี่ยรู้แล้วว่า ใจอะได้แต่สภาพมันไม่ได้อะพี่ เนี่ย มวย fighter นี่พี่เห็นไหมสมัยนี้มันจะเป็นมวย fighter คือเขาพลาดตรงที่ไปเสี่ยงแรกตั้งแต่แรกเนี่ยปึ้งโดนเข้าไป สังเกตว่าแบบไม่ได้มีอาการอะไรมากนะพี่แต่อาการร่างกายมันออกมากกว่าจิตใจไง เนี่ยทั้งสายตาทั้งอะไรอันนี้ฝืนนะพี่จริงๆน่าจะเมาแล้วล่ะน่าจะเมาเพราะโดนเข้าเต็มเหลือเกินนะฮะเนี่ยกรรมการดูสายตาดูอะไรแล้วเนี่ย
อืม
ก็ save ไว้ก่อนคืออย่าลืมว่ามวยนี้มันเป็นมวย
ต้อง
สมัครเล่นนะ
ให้ความเคารพกรรมการนะ
ใช่มันเป็นมวยสมัครเล่นนะครับมันไม่ใช่มวยอาชีพถ้าเป็นมวยอาชีพเนี่ยเขาให้คุณชกต่ออยู่แล้วแหละ
จุดเนี้ย อืม อืม
แต่นี่มันเป็นมวยสากลสมัครเล่นนะครับต้องนิดนึงต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ
ครับ ครับ
สิ่งแรกก็คือเนี่ยการ์ดสุการ์ดไม่มีแล้วก็เป็นมวย fighter บู๊เข้าไปเนี่ยโดนสวนมาปึ้งเลย นะฮะย่ามใจไง ความที่ติดประมาทปึ้งมาที่สองไป